สวัสดีค่ะ แม่สมพามาเบิงพริกยาวและพริกม่วงค่ะ แม่สมปลูกที่ฟินแลนด์เนาะค่ะ ในโรงเรือนปลูกผักค่ะ กล้าเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาเนาะค่ะ กล้าในบ้านก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ แม่สมซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากอินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยนะคะ แม่สมก็เพิ่งปลูกครั้งแรกคือกันค่ะ ปลูกครั้งแรก ซิมเบิงบ่เผ็ด บ่ค่อยเผ็ดค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้กลิ่นพริก แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นหน่วยอ่อนอยู่หรือจั่งใด ถ้ามันแก่ไปกว่านี้ก็อาจสิเผ็ดค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวเนาะค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงมากแล้วค่ะ กลางวันประมาณ 15 องศา กลางคืนต่ำกว่า 10 องศาค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็จะ 8 องศา วันที่ 12 กันยาเนาะค่ะ แม่สมก็เลยจะมาขุดใส่กระถางเอาไปไว้ในบ้านค่ะ เพราะว่าอยากได้พันธุ์ไว้ค่ะ จะได้ปลูก เพราะว่าสีม่วงนี่มันปนมาจากไหนบุพี่น้อง นี่มันมีต้นเดียวค่ะ นี่ มีต้นเดียว แม่สมก็เลยจะมาขุดล้อมเอาไปไว้ในบ้านค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมามันจะเหี่ยวตายหมด นี่เนาะค่ะ อันนี้เริ่มแก่แล้วพี่น้อง เริ่มแก่แน่แล้ว ตอนใหม่ๆก็สิเป็นสีเขียว สีเขียวแล้วก็สิเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงแล้วก็สีม่วง ความม่วงของพริกก็สิซีดออกค่ะ มีขาวแกมแน่แล้วก็กลายเป็นสีส้ม สีแดงค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สีม่วงเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่สมจะเอาพันธุ์มันไว้ค่ะ เพราะว่ามันหลงมาต้นหนึ่งค่ะ ส่วนพริกยาวแม่สมก็ยังมีพันธุ์อยู่ มีเมล็ดพันธุ์ที่เหลืออยู่ แต่ว่าพริกม่วงนี่แม่สมบ่แน่ใจค่ะ มันปนมาได้จั่งใด สวยงามมากค่ะ ออกดอกเร็ว ออกดอกเร็ว ออกหมากเร็วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยากได้พันธุ์มันไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมาแล้วพี่น้อง อยู่เมืองหนาว อยู่ฟินแลนด์มันหน้าร้อนสั้นค่ะ เริ่มปลูกได้เดือนมีนาค่ะ เริ่มปลูกได้ มีนา บ่แม่นพี่น้อง เริ่มปลูกได้เดือนมิถุนาค่ะ ขอโทษค่ะ เว้าผิด เริ่มปลูกเดือนมิถุนาค่ะ กรกฎา สิงหา แค่ 3 เดือนค่ะ เดือนกันยามานี่อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว นี่เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พามาชมพริกยาวก็อลังการมากค่ะ แม่สมมาแนะนำเนาะค่ะ แต่ความเผ็ดก็บ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง แต่ว่าความสวยงาม ความอลังการในดกมาก ขนาดแม่สมเด็ดยอดออกค่ะ เด็ดยอดออกเพราะว่าบ่อยากให้มันเป็นหมากต่อ เพราะว่าแม่สมสิขุดใส่กระถางเนาะค่ะ ขุดใส่กระถางแล้วก็ยกเข้าไปไว้ในบ้าน ย้านมันบ่รอดค่ะ ก็เลยเด็ดยอดแล้วก็เด็ดอันหน่วยอันเอาออกค่ะ บ่ให้มันเป็นหมากอีก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ